สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกคนนะครับ อยู่กับผมวีระพลการช่างนะครับ อยู่กับ Honda PCX หนึ่งร้อยหกสิบ นะครับ ปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ รถจดทะเบียนปี สองพันยี่สิบสาม ไม่รู้ว่ารถเป็นปี สองพันยี่สิบสอง หรือเปล่านะครับเฟืองปั๊มน้ำมันเครื่องรูดเรียบร้อยครับ ลูกสูบติดเรียบร้อยนะครับ แต่ยังไม่ติดหรอกลูกค้าบอกว่ามันขับไปแล้วมันดังแก๊กแล้วก็ดับนะครับนี่ถอดออกมาดูก็เฟืองปั๊มรูดแล้วครับ รุ่นนี้นะสีนี้นะ พังตอนสามหมื่นกว่าโลครับ ไม่รู้ว่าเปิดสวิตช์กุญแจได้หรือเปล่า พังตอนสามหมื่นเจ็ดพันโลครับ นี่ครับ รุ่นปีคศสองสองศูนย์สองสามนะครับนี่เขาบอกว่าปีสองพันยี่สิบสามมันน่าจะเปลี่ยนเป็นเฟืองดำมาหมดแล้ว แต่คันนี้ยังเป็นเฟืองขาวอยู่นี่รถจดทะเบียนปีหกหกนะครับนี่งวดยังไม่หมดรถพังนะครับ บางคันผ่อนสามปีครึ่ง บางคันผ่อนสองปีครึ่งนะครับ แล้วแต่บางคนก็ซื้อเงินสดก็ไม่ว่ากันนะครับนี่แต่ปีสองพันยี่สิบเอ็ดไม่เห็นใครมีปัญหาเลย PCX หนึ่งร้อยหกสิบ นะครับ รถคันนี้น่าจะเป็นรถค้างสต็อกปี สองพันยี่สิบสอง นะนะครับ แต่จริงๆอ่ะ Honda ต้องออกมารับผิดชอบนะครับ ในความเป็นจริงอ่ะ ต้องเรียกรถที่รุ่นที่มีปัญหารถเนี้ยกลับไปให้หมด แล้วก็ไปเปลี่ยนแปลงแก้ไขให้เป็นรุ่นเฟืองดำเหมือนปี สองพันยี่สิบเอ็ด รถถึงจะไม่มีปัญหาเรื่องเฟืองรูดครับ ขอบคุณครับ